เป็นไงหอมเลย
โอ้ยหอมจริง
หอมเลย
หอมจริง
เราก็นึกว่ากลิ่นหอมมาจากไหน
เออ
เลยครับเลยครับ
มองถามทางนี้บ้างดมไหมครับถามถามทางนี้บ้างถามทางนี้บ้าง มึงให้น้องถามถามทางนี้บ้างดมไหมครับ
ดมไหมคะ
เออมองมองตาหนูมองตาพี่มองตามองพี่ทำไมล่ะ
จริง ชัดเจนปกติพี่ว่าเหม็นความ
อ้าววันนี้นะครับผมไหนๆชาลอตก็มาแล้วนะวันนี้ชาลอตแสดงให้เห็นว่า
ตีก้นเธอไง
แสดงให้เห็นว่าเนี่ย
เราคือคนดีที่ไหนวันนี้
มารายการนี้ต้องจริงจัง
ได้
ฉันจะตีหัวเธอ
เออ เออได้
เป็นไรอ่ะอย่าทำเบาเลยค่ะ
คะแนนเป็นศูนย์เลยเนี่ยเมื่อกี้ได้ไปห้าลบไปห้า
บอยตอนเนี้ยมึง
แล้วพี่เจมมีไหมคะแนนอ่ะ
ผมไม่มีคะแนนเลยครับผมลบห้าเหมือนกัน
วันนี้กูจะลบไปห้าอีกตอนดมดมกลิ่นนะ
อเล็กหล่อมาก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 
ไปที่สุด
เออใจเย็นใจเย็น
แบบนี้
เร็วเร็วเร็ว
พี่หนูก็ตีเลยนะผิดกติกาอีก
เร็ว เร็วบอกเร็ว
พี่เป๊กเร็วมากพี่บอยบอก
ชั่วชั่ว
พี่บอยบอก
เออได้ชั่ว
พี่เป๊กชั่วมากพี่บอยบอก
มีเมียก็ไม่รักเมีย
วิ่งไปถึงหลังม้าใครไปตามทานมองไม่เห็น เอาใหม่วะล่ะ ไม่
ดูจะเป็นลมแล้วกินตัวเนี่ย แรงเลย
บูมแมลงบูมแมลง เต็มตัวนะ ทำอะไรก็ได้เออแฉแวะแฉแวะแฉแฉอะไรนะแฉแวงแหวงแฉแวงแฉแวง
เอาแว้ง
You only call me on the weekend. You only love me when we freaking.
ได้ไหมครับ
โอเคมองกล้องครับหนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับ โอเค
ขอกล้องนี้ครับ ขอกล้องรายกันเอ้ยไม่ใช่
สอง ครับ
ขอบคุณครับ
ได้
ลูกพูดกับน้องหน่อย
โอ้โหดูท่าดูท่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ